ทีนี้ค่ะขยับมาดูการแข่งขันเมืองไทยมาดามคัพ 2025-2026 กันหน่อยค่ะ เป็นการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน 7 คน แล้วก็เตรียมเปิดฉากในวันที่ 10 มกราคมในวันนี้นั่นเองค่ะ ทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนค่ะ เป็นประธานแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน 7 คน รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีค่ะ รายการเมืองไทยมาดามคัพ 2025-2026 ค่ะ ที่สนามฟุตบอลซูเปอร์สตาร์อารีนาลาดพร้าว 80 ซึ่งก็มีการแถลงเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานที่ผ่านมาโดยนับเป็นการจัดการแข่งขันครั้งที่ 4 ติดต่อกันค่ะ พร้อมตอกย้ำความยิ่งใหญ่ในฐานะรายการฟุตบอลเยาวชน 7 คนระดับโรงเรียน ที่มีเงินรางวัลรวมสูงสุดในประเทศไทยกว่า 1 ล้านบาท พร้อมกับมีการคัดเลือกผู้เล่นทรงคุณค่าหรือว่า MVP ค่ะ ไปฝึกฟุตบอลกับสโมสรอวิสปาฟุกุโอกะในศึกเจลีก 1 ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลา 2 สัปดาห์ด้วยกัน ซึ่งภายในงานค่ะก็ยังมีนักฟุตบอลนะที่เข้าร่วมงานแถลงข่าวค่ะ แล้วก็ร่วมมีการพูดคุยบนเวที ประกอบไปด้วยกวินธรรมสัจจานันท์ค่ะ อดีตผู้รักษาประตูตำนานทีมชาติไทย เพโดนฉ่ำรัศมี กองกลางทีมชาติไทยค่ะจากสโมสรการท่าเรือ FC คณะคำยกค่ะ กองกลางทีมชาติไทยจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดณัฐกิจโพสีค่ะ นักฟุตบอลดาวรุ่งจากสโมสรการท่าเรือ FC แล้วก็ณัฐกรรักษาค่ะ กัปตันทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีในชุดปัจจุบันค่ะ และสำหรับรายการนี้ค่ะก็เป็นการแข่งขันฟุตบอล 7 คนในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีค่ะกำหนดอายุผู้เล่นเนี่ยในปีพ.ศ. 2551 ถึง 2553 ค่ะ เพื่อสอดคล้องกับการเตรียมทีมชาติไทยในชุด U17 ในการแข่งขันทั่วประเทศทั้งหมด 10 โซน แบ่งเป็นภาคกลาง 2 โซนค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 2 โซน ภาคใต้ 2 โซน ภาคเหนือ 2 โซน แล้วก็กรุงเทพมหานคร 1 โซน รวมกันทั้งหมดเนี่ย 160 ทีมค่ะ ซึ่งการแข่งขันค่ะก็จะประเดิมในโซนที่ 2 นะเป็นสนามแรกค่ะที่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยการแข่งขันก็จะเริ่มกันในวันที่ 10 มกราคม หรือว่าวันนี้ค่ะ ไปจนถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ ส่วนทางด้านของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดค่ะ ก็ได้มีการกล่าวค่ะว่าเมืองไทยประกันภัยได้ให้ความสำคัญ แล้วก็ส่งเสริมวงการฟุตบอลไทยมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในระดับเยาวชน เพราะว่าตนเองเนี่ยได้อีกตำแหน่งคือนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย แล้วก็มีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าฟุตบอลในประเทศไทยจะแข็งแรงแล้วก็ยั่งยืนได้ก็ต่อเมื่อรากฐานที่มั่นคง จึงเป็นที่มาที่ทำให้แป้งและเมืองไทยประกันภัยได้มีการริเริ่มจัดการแข่งขันฟุตบอลรายการเยาวชน อย่างเมืองไทยมาดามคัพขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2566 ค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วเราเริ่มมาเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะ เริ่มทำที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ จากมี 16 ทีม จนวันนี้ก็เราแบ่งเป็น 10 โซนแล้วนะคะ ก็ 10 โซน มีผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 153 ทีม ก็พรุ่งนี้เริ่มคัดเลือกกันเลยนะคะ ที่ฉะเชิงเทราก็เจออาจารย์สกล หมอนทองได้เลยนะคะ พรุ่งนี้มะรืนนี้จะอยู่ที่นั่นตลอด แล้วก็ พอได้ 24 ทีม ก็จะมาเล่น ที่ BTU สนามกรุงเทพธนนะคะ ซึ่งจะหลัง ช่วง 24 ทีมจะมีถ่ายทอดสดตลอดนะคะ ทางช่องเมืองไทยมาดามคัพนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะ ก็เงินรางวัลปีนี้เราเพิ่มที่ 1 นะคะ แชมป์ได้ถึง 300,000 แล้วก็ที่ 2 ได้ 150,000 ที่ 3 ได้ 100,000 นะคะ แล้วก็ คนที่เข้ารอบ 24 ทีมก็ได้ทีมละ 10,000 บาทนะคะ แล้วก็ยังมี MVP ได้ 10,000 แล้วก็ MVP นี้จะเป็นการแมวมองตั้งแต่เริ่มพรุ่งนี้เลย MVP เองก็จะ ได้ไปฝึกซ้อมที่ สโมสรอวิสปาฟุกุโอกะด้วยเป็นเวลา 2 สัปดาห์ แล้วก็จะได้สิทธิ์เซ็นสัญญา
ส่วนทางด้านอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยค่ะ อย่างพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ค่ะ ก็ได้เข้าร่วมในงานวันนี้เนี่ยก็ได้มีการกล่าวค่ะว่ารายการฟุตบอลเมืองไทยมาดามคัพเนี่ยถือว่าเป็นการแข่งขันที่ดี ที่ได้ให้โอกาสน้องๆ ได้มีโอกาสได้แสดงความสามารถ เชื่อว่ารายการนี้เนี่ยจะทำให้นักเตะฟุตบอลนักเตะนะคะที่มีการแจ้งเกิดมาได้อย่างแน่นอนค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางเมืองไทยมาดามคัพนะครับที่จัด ฟุตบอล แบบนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับน้องๆเยาวชนให้ได้มีเวทีในการแข่งขันนะครับผมแล้วก็ ไม่ใช่แค่จัดอย่างเดียวแต่ว่าต้องมีคุณภาพในการจัดด้วย ซึ่งก็ ทางเมืองไทยมาดามคัพก็ทำตรงนี้ขึ้นมารวมไปถึงการที่พอมีทัวร์นาเมนต์เล่นแล้วก็ได้กระจายไปสู่ทั้ง 10 โซน 153 ทีม ซึ่งก็ทำผมเชื่อว่ารายการนี้ก็ทำให้มีนักฟุตบอลหลายๆคนที่เป็นดาวรุ่งแจ้งเกิดขึ้นมาในรายการนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่เป็นฟุตบอลเยาวชนในระดับโรงเรียนนะครับ แล้วก็นอกจากความพิเศษในการแข่งขันครั้งนี้แล้วเนี่ยนอกจากทีมโรงเรียนแล้วก็ยังมีเปิดโอกาสนะครับให้ทีมในสายอาชีพเนี่ยเข้าแข่งขันกันด้วยนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญในปีนี้ครับนอกจากเงินรางวัลเนี่ยมาดามคัพเนี่ยก็มีทางด้านของการเข้าร่วมการแข่งขันของวิทยาลัยเทคโนโลยีสายอาชีพนะครับปีนี้เนี่ยมีการแข่งขันเนี่ย153 ทีม โดยมีทีมจากสายอาชีพเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันด้วยกัน 4 ทีมครับก็คือวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น วิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครูภาคเหนือจังหวัดลำพูนครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนิน และวิทยาลัยเทคโนโลยีโพลีกรุงเทพนะครับ ทางด้านของอาจารย์สุวินพิมพ์สิริครับผู้ฝึกสอนทีมวิทยาลัยเทคโนโลยีโพลีกรุงเทพครับก็เปิดเผยถึงความรู้สึกบอกว่าดีใจมากๆที่รายการนี้จะเปิดโอกาสให้กับทีมจากสายอาชีพได้เข้าร่วมการแข่งขันด้วยทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยได้แสดงศักยภาพและโชว์ฝีเท้าในเวทีใหญ่พร้อมตั้งเป้ามุ่งไปถึงตำแหน่งแชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้เลยครับ
รายการเนี้ยนะเป็นรายการที่วิไลผมเนี่ยหรือวิไลอาชีวะได้เข้าร่วม ก็ถือว่า ดีใจนะที่รายการมาดามแป้ง ให้โอกาสของสายอาชีพ หรือสายอาชีวะเนี่ยได้เข้าเล่นนะครับนะน้องๆก็ได้โชว์ฝีเท้าแล้วก็ ดีใจนะน้องๆดีใจที่ได้เข้าร่วมนะครับ ก็เข้าร่วมตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับนะก็เป้าหมายเหรอ นะก็ทุกคนนะเป้าหมายก็คืออยากจะได้แชมป์นะแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับนะเป็นแมตช์ไป ก็ฝากคณาจารย์นะครับนะแล้วก็ผู้บริหารแล้วก็นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีโพลีกรุงเทพ นะก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ด้วยนะครับนะฝากทีมวิทยาลัยเทคโนโลยีโพลีกรุงเทพด้วย1ทีมครับ
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับกับการแข่งขันเมืองไทยมาดามคัพ ซึ่งการแข่งขันเนี่ยจะเริ่มประเดิมสนามครับในโซนที่ 2 จังหวัดฉะเชิงเทราในวันนี้เป็นต้นไปนะครับ 10 มกราคม ก่อนจะลากยาวครับไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ครับที่สนามแพทสเตเดียมครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมหกรรมกีฬาหรือว่าอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่ให้น้องๆได้มีการเฉิดฉายนะ แล้วก็รวมไปถึงเป็นการวางรากฐานที่ดีกับน้องๆนักฟุตบอลทีมชาติไทยในอนาคตด้วยค่ะ
ครับ